กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel นะคะ เมื่อเพื่อนๆชมคลิปเสร็จแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพชรด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้แม่เพชรก็จะมาพูดเรื่องจัดอ่างบัวหน้าบ้านฮวงจุ้ยอ่างปลาหน้าบ้าน ออกแบบและก็กระตุ้นโชคลาภนะคะ ศาสตร์ของฮวงจุ้ยจัดอ่างบัวหน้าบ้าน เป็นการบริหารจัดการพลังงานของลมและน้ำ โดยถือว่าลมพัดพาพลังส่วนน้ำทั้งสะสมและก็พัดพาพลังงานหากเป็นพลังงานดี น้ำพัดพาเข้ามาสะสมในบ้านได้ แต่หากเป็นพลังงานร้าย ก็สามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานน้ำพัดพาออกจากบ้านได้เช่นกันนะคะ จัดอ่างบัวหน้าบ้าน น้ำต้องสะอาดเคลื่อนไหวตลอดเวลา น้ำที่อยู่นิ่งมักกลายเป็นน้ำเสีย และน้ำเสียมีผลร้ายในทางฮวงจุ้ย จึงต้องทำให้น้ำมีการหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา รูปทรงอ่างบัว น้ำพุหรืออ่างบัวควรเป็นทรงกลม มีผลดีในทางฮวงจุ้ยมากกว่าทรงสี่เหลี่ยม ขนาดอ่างบัว น้ำพุหรืออ่างบัวควรมีขนาดที่สัมพันธ์กับตัวบ้าน บ้านเล็กควรจัดวางน้ำพุหรืออ่างบัวขนาดเล็ก ถ้าบ้านมีพื้นที่มาก ควรปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ความลึกของอ่างบัว ระดับน้ำในอ่างบัวหรือบ่อของน้ำพุน้ำตก ควรมีความลึกที่พอเหมาะนะคะ เพราะความลึกคือสิ่งที่สื่อถึงโชคลาภ แต่อย่าให้ลึกมากเกินไป เพราะอาจเป็นอันตรายสำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กนะคะ ทิศทางการไหลของน้ำ หากเป็นน้ำตกมักไม่เกิดปัญหาใดๆ เพราะน้ำตกมีทิศทางการไหลพุ่งขึ้นสูงแล้วตกลงมา แต่หากเป็นน้ำตก ต้องทำให้น้ำมีทิศทางการไหลเข้าสู่ตัวบ้าน เพราะถ้าน้ำไหลออกจากตัวบ้าน เปรียบเสมือนโชคลาภเงินทองไหลออกไป อ่างบัวต้องวางทิศไหน ตามหลักปากัวหรือยันแปดเหลี่ยมบวกกับธาตุห้าธาตุ เชื่อกันว่าทิศทางที่ดีๆที่เหมาะจะจัดวางน้ำพุและบ่อน้ำเอาไว้มีดังต่อไปนี้ ทิศเหนือเป็นทิศของธาตุน้ำ การวางน้ำพุหรือบ่อน้ำไว้ในทิศนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นการเสริมให้ธาตุน้ำแข็งแรงขึ้นมากขึ้น ซึ่งก็จะนำมาซึ่งหน้าที่การงานที่มั่นคง ก้าวหน้า และชีวิตที่ดีขึ้น ทิศตะวันออก เนื่องจากทิศตะวันออกเป็นตัวแทนของธาตุไม้ ซึ่งน้ำถือเป็นส่วนสำคัญในการหล่อเลี้ยงไม้ให้เจริญงอกงาม ดังนั้น การนำน้ำพุและบ่อน้ำไปวางในทิศนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นการเสริมสร้างรากฐานครอบครัวให้มั่นคง มีสุขภาพแข็งแรง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ หากทิศตะวันออกเป็นธาตุไม้ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็ถือมีส่วนของธาตุไม้อยู่ด้วยเหมือนกัน โดยตามหลักปากัวเชื่อว่าทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นธาตุไม้อ่อนๆ ซึ่งถ้านำน้ำพุหรือบ่อน้ำที่เป็นตัวแทนของธาตุน้ำไปวาง ก็จะช่วยเสริมในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ และมีเงินทองไหลมาเทมา ตำแหน่งน้ำพุและบ่อน้ำต้องห้าม ห้ามวางน้ำพุหรือบ่อน้ำไว้ในทิศใต้เด็ดขาด เพราะเชื่อกันว่าทิศใต้เป็นธาตุไฟ การนำน้ำไปวางไปดับไฟ จะทำให้ชีวิตคนในบ้านไม่เจริญก้าวหน้า ไม่ควรจัดวางน้ำพุไว้ในห้องนอน แม้ว่าห้องนี้จะอยู่ทางทิศที่เหมาะสมในการวางน้ำพุก็ตาม เพราะจะทำให้ชีวิตไม่มีความสุข มักจะเจอปัญหาและอุปสรรค ห้ามวางน้ำพุหรือบ่อน้ำไว้ในห้องน้ำและห้องครัวด้วย หากจะตกแต่งน้ำพุหรือบ่อน้ำไว้ในบ้าน แล้วทิศที่เหมาะอย่างทิศเหนือทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ไปตรงกับห้องเหล่านี้พอดี ก็ให้เปลี่ยนไปจัดวางน้ำพุหรือบ่อน้ำไว้ที่ห้องนั่งเล่นแทน หลีกเลี่ยงการวางน้ำพุไว้ทางด้านขวามือของประตูบ้าน มองจากด้านใน เพราะจะทำให้ครอบครัวไม่สามัคคี ครอบครัวแตกแยก อย่าวางน้ำพุหรือบ่อน้ำไว้ใต้บันไดเด็ดขาด เพราะอาจนำมาซึ่งการเจ็บป่วย และความโชคร้ายได้ ระวังอย่าให้น้ำพุหรือน้ำในบ่อน้ำไหลช้าและหมั่นทำความสะอาดน้ำพุและบ่อน้ำเป็นประจำ ของตกแต่ง ควรเลี้ยงปลาไว้ในบ่อน้ำพุ น้ำตกอ่างบัว เพราะปลาเป็นสัตว์ที่เป็นสิริมงคล เชื่อกันว่าสามารถนำโชคลาภเข้าสู่บ้านได้ นอกจากนั้นปลายังช่วยป้องกันไม่ให้ยุงมาวางไข่ได้ด้วย นอกจากนั้นยังควรปลูกพืชน้ำเล็กๆน้อยๆไว้ด้วยเพื่อปรับสมดุลฮวงจุ้ยยินหยาง และทำให้บริเวณรอบๆมีความสดชื่น ฮวงจุ้ยอ่างปลาหน้าบ้าน อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีบ่อปลาหน้าบ้านแล้ว แต่ถ้าการจัดวางหรือการตกแต่งไม่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยบ่อปลาหน้าบ้าน แล้วการที่มีบ่อปลาอยู่หน้าบ้าน ก็จะไม่ได้ส่งผลอะไรให้กับฮวงจุ้ยของบ้านท่านเลย ทางที่ดีที่สุดควรจะจัดวางบ่อปลาให้ตรงตามหลักของฮวงจุ้ยก็จะดีที่สุด รูปทรงบ่อปลา บ่อปลาจะต้องเป็นรูปทรงหรือเป็นรูปทรงที่ไม่มีมุมมีเหลี่ยม เช่น รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม หรืออะไรก็ตามที่เป็นเหลี่ยม ไม่ควรทำ เพราะสิ่งที่เป็นเหลี่ยมๆแหลมๆนั้นจะเหมือนสิ่งของที่มาทำร้ายตัวเอง น้ำที่ใช้ต้องไม่สกปรกหรือเน่าเสีย คงไม่เป็นผลดีแต่แน่ถ้าน้ำในบ่อมีกลิ่นเน่า ไม่แม้แต่จะส่งผลเสียให้กับสภาพแวดล้อมแล้ว การมีน้ำเน่าเสียอยู่ในบ่อปลานั้น ตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าไม่ดี ซึ่งจะส่งผลให้คนทั้งบ้าน มีการเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ควรมีบ่อปลาสองบ่อ เพราะจะเปรียบเหมือนกับดวงตาของคนเราที่มีสองตา ซึ่งจะกลายเป็นบ่อน้ำตา จะส่งผลเสียทำให้ต้องมีน้ำตากับเรื่องที่ไม่ดี การจัดวางบ่อปลา การจัดวางบ่อปลาไม่ควรวางบ่อปลาไว้หลังบ้าน ทางที่ดีควรวางบ่อปลาไว้หน้าบ้าน เพราะการวางบ่อปลาไว้หลังบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว จะไม่ส่งเสริมดวง และที่สำคัญห้ามวางบ่อปลาขวางทางประตูหน้าบ้าน และควรจะหลีกเลี่ยงการวางบ่อปลาไว้ตรงทางขวาของประตูบ้าน เพราะจะส่งผลเสียต่อชีวิตคู่ ตกแต่งบ่อปลา การนำก้อนหินมาตกแต่งบ่อปลา ไม่ควรใช้ก้อนหินที่มีขนาดใหญ่ เพราะตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ก้อนหินที่มีขนาดใหญ่นั้น จะเป็นอุปสรรคในการทำสิ่งต่างๆ และลักษณะของก้อนหินที่นำมาตกแต่ง จะต้องไม่เป็นเหลี่ยมคมหรือก้อนหินที่มีรู เลือกปลา การเลือกปลาที่จะเลี้ยงส่วนมากจะเลือกใช้ปลาทอง เพราะสีเป็นสิริมงคล หรืออาจจะเป็นปลาคาร์ฟ ส่วนปลาที่มีสีดำจะช่วยเสริมฮวงจุ้ยในเรื่องของความปลอดภัยในบ้าน ค่ะ อันนี้ก็คือหลักทั่วๆไปนะคะของการจัดวางอ่างบัวไว้หน้าบ้านตามหลักของฮวงจุ้ยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะเจ้าของข้อมูล เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่าใครเป็นเจ้าของข้อมูล ค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากนานิทอล์กนะคะ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้กับเราตรงนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่จะปรับฮวงจุ้ยหน้าบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะนำไป ทำได้นะคะทุกคน ค่ะ อันนี้ก็คืออ่างบัวที่อยู่หน้า โรงแรมนะคะ ระดับ 5 ดาวนะคะ ใหญ่มากนะคะทุกคน อันนี้มันเป็นสถานที่ทำงานนะคะ ซึ่งมันเป็นโรงแรมแล้วก็พื้นที่ประมาณ 2 ไร่นะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้อ่างบัวที่มีขนาดใหญ่นะคะสำหรับบ้านเราถ้าเป็นบ้านหลังเล็กๆ ก็น่าจะลด ลงมาตามส่วนนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และก็ฝากชมผู้สนับสนุนรายการให้ด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่เพชรก็จะกลับไปบ้านของท่านนะคะ ถึงจะกลับไปช้าหน่อยนะคะ แต่ไปชัวร์นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ